เชี่ยขับรถภาษาอะไรวะ นี่คุณขับรถแบบเนี้ยมันอันตรายรู้ไหม
ก็ผมก็ขับของผมแบบเนี้ยมีอะไรข้องใจเปล่า
คุณเป็นคนปาดหน้าผม ถ้าชนขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงฮะ
ปาดหน้าแล้วไง เรื่องของกูมึงอยากมีเรื่องเหรอ
โอ้พอถือว่าผมไม่ได้พูดแล้วกัน
กระจอก
นี่คุณพูดอะไรนะ
ทำไมมึงจะต่อยกูเหรอ คิดว่าจะแน่ ไอ้กระจอก
ที่รักช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วฉันซื้อเสื้อกันหนาวมาให้ ลองใส่ดู อืมหล่อเลยนะเนี่ย
มึงกระจอกกระจอก
ป๊าป๊าคะป๊าป๊าถึงไหนแล้วคะมาม่าทำกับข้าวรอไว้แล้วนะ ป๊าป๊ากลับมาก็กินได้เลยนะคะ
จ้าลูก ลูกรอที่บ้านกับมาม่านะป๊าป๊าใกล้ถึงบ้านละ
ค่ะ
โอเค